สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับเรามาพบเจอกันอีกหนึ่ง EP นะครับพี่ วันนี้ได้ของมาใหม่ได้มาเยอะเลยครับได้มาหลายชิ้นเลยนะครับพี่ ชอบองค์ไหนพี่ทักมานะครับ 0947570556 นะครับพี่ ใบประกาศงานประกวดที่พิษณุโลกและกำแพงเพชรมาแล้วนะครับ ทักหาผมได้เลยนะครับพี่เดี๋ยวจะส่งใบประกาศไปให้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันองค์แรกก่อนเลยพี่เนาะ นี่ครับ ผมมีกุมารหลวงพ่อเตครับพี่คงทองครับพี่นี่ครับสะสมนักเรียน นี่เป็นรุ่นแรกครับพี่เป็นเนื้อดินนะพี่นะผสมดินเจ็ดป่าช้านี่ครับ สามงามชัดๆนี่ฮะ คมๆอันนี้คือจะเป็นโค้ดอะไรอย่างเงี้ยครับเนี่ย ภาษามงามเขาจะ บางองค์ที่ เขาก็จะมีแบบนี้ครับไม่มีก็มีครับมีแบบนี้ก็มีครับพี่ สามงาม นี่ครับพี่เนื้อดินเจ็ดป่าช้า นี่ครับ รุ่นแรกนะพี่นะนี่รุ่นแรกครับ นี่ครับ นี่พี่ นี่ครับ600 บาทครับพี่600 บาทครับ600 บาทครับพี่ เก็บปลายทางบวก50 บาททุกองค์นะครับ เงินสด600ครับพี่ นี่ครับพี่ น่าใช้นะใครจะรับน้องไป บูชาไปดูแลสักต้นนะครับ นี่ครับพี่600 บาทครับชอบโทรมานะครับพี่ นี่ครับ แรกๆก็จะดูพระบูชาก่อนเนาะนี่ครับพี่ นี่สวยงามหน้าตักประมาณ4 นิ้วครับพี่ นี่ครับอู่ทอง สวยงามมาก พี่ดูครับ สวยมากครับพี่ นี่ฮะ ก้นดินไทย นี่ครับพี่ นี่ฮะ สวยมากพี่ นี่ครับพี่สวยที่สุด หน้าตัก4 นิ้วครับพี่ นี่ครับ นี่ครับ 1,500 บาทพระบูชาครับหน้าตัก4 นิ้วครับอู่ทอง 1,500 บาทครับพี่ 1,500 บาท นี่ครับ ราคาที่ผมเปิดให้พี่ๆทุกคนนี้เอาไปออกต่อได้สบายใจครับ ได้กำไรแน่ครับพี่ สวยงามมากนะพี่นะเนี่ยครับ สวยงามมาก สุดยอดเลยครับพี่ ชอบโทรมานะพี่นะ มาแล้วอันนี้ยอดช่อครับพี่ นี่ครับพระกิ่งยอดช่อมี19 องค์ครับพี่ นี่ครับ พระกิ่งยอดช่อครับพี่ นี่ครับกิ่งวัดบวร นี่ครับพี่ มีอยู่19องค์ช่อใหญ่เอา 1,200 บาท 1,200 บาทครับพี่ นี่ครับ นี่ น่าใช้มากครับพี่ ยอดช่อแบบนี้เลยพี่พระกิ่งวัดบวรนิเวศนี่ครับ ยอดช่อเลยจะพี่จ๋ามี19องค์ครับช่อใหญ่19องค์ 1,200 บาท 1,200 บาทครับพี่ชอบพี่โทรมานะครับพี่จ๋า นี่ครับ ท้าวเวสสุวรรณครับพี่ นี่ครับยกทวารนะพี่นะ นี่ครับสนิมหยก นี่ครับพี่ นี่ครับ ผมเอา 1,500 บาทพี่ 1,500 บาทท้าวเวสสุวรรณครับพี่นี่ครับ สนิมหยก นี่ครับ 1,500 บาทครับพี่ 1,500 บาทครับ พี่ชอบพี่โทรมานะครับ 0947570556 นะครับพี่ นี่ครับ ผมมีสร้อยครับพี่ หลวงปู่บุญครับพี่นี่เป็นลูกประคำผงยานะพี่นะนี่ใหญ่มากครับพี่นี่สร้อยใหญ่มากครับพี่ นี่สร้อยใหญ่เลยพี่สร้อยลูกประคำใหญ่ใหญ่ยาวพี่ นี่ครับยาวมาก ครับลูกประคำผงยานะพี่นะนี่เป็นผงยานะครับพี่เก่าๆแบบนี้เลยพี่ นี่เห็นไหม นี่ครับ เป็นผงยานะพี่นะนี่ครับ เก่ามากครับพี่ นี่ผมเอา900 บาทครับพี่ รูปประคำผงยาครับหลวงปู่บุญครับพี่ นี่ครับ อย่างยาวใหญ่มากเลยพี่ นี่ครับ พร้อมพละเครื่องผงยาเหมือนกันนะนี่ครับ ผงยาจินเจ้าสัวครับ ผงยาจินดามณีครับพี่นี่ครับ ผมเอา900 บาทนะพี่คุ้มโคตรคุ้มเลยนี่ครับยาวใหญ่ นี่ครับ900 บาทจ้ะพี่ ชอบพี่โทรมานะครับชอบพี่โทรมานะ ชอบพี่โทรมานะครับพี่สร้อยครับ นี่ครับ อันนี้แหละพี่ลูกปัดหินสีโอ้โหสวยมากนี่ครับนี่พี่ สีสันสวยมากเลยครับพี่นี่ครับ ลูกปัดหินสีสวยนะพี่นะนี่ครับ นี่ของท่อมพี่แบบนี้ของท่อม นี่ครับ นี่ฮะ นี่พี่ สวยมากนี่สวยจริงครับสวยมากมากครับพี่ นี่ครับ นี่ครับพี่ เอา600 บาท600 บาทเลยเหมามาได้3 เส้นนะพี่ นี่ครับ600 บาทจ้ะพี่ มีอยู่3 เส้นนะเหมือนกันเลยเหมามาได้แต่ว่าทยอยไลฟ์ทีละเส้นครับพี่ นี่ครับ สวยมากสวยงามที่สุดเลยพี่ นี่ครับ สวยครับ600 บาทครับพี่600 บาทนะครับ นี่ครับพี่ตะกรุดหลวงพ่อเงินนะพี่นะ นี่ตะกรุดหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับพี่นี่ครับมีอัวหน่อย นี่ครับพี่ นี่ครับตะกรุดหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับพี่600 บาทจ้ะพี่จ๋า นี่ครับ600 บาทครับพี่ นี่600 บาทนะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจ้ะพี่600 บาทจ้ะ600 บาทเลยจ้ะพี่จ๋า นี่ครับ นี่ก็จะเป็นตะกรุดหลวงพ่อกันวัดพญาตครับพี่ นี่ครับพี่ นี่ครับ600 บาทครับพี่600 บาทนะครับพี่นี่ครับ นี่ครับ600 บาทจ้ะ600 บาทจ้ะพี่ เรามาดูกันต่อนะพี่เนาะ นี่ครับ เดี๋ยวดูมีดก่อนดีกว่า นี่ครับมีดครับพี่ มีดหมอ นี่ครับ เป็นด้ามไม้นี่ฝักกระดูกกรามช้างนะพี่ นี่เป็นของหลวงปู่ทิมวรหารไร่พี่ นี่ครับ ครับ นี่ครับหลวงปู่ทิมวรหารไร่ครับพี่ นี่ครับพี่ นี่จับเงินนะพี่นะนี่ครับนี่เงิน นี่ครับพี่ หลวงปู่ทิมตามประวัติตำราแล้วหลวงปู่ทิมเป็นเพื่อน เป็นสหายพันธมิตรกับหลวงพ่อกวยนะพี่นะ บางอย่างหลวงพ่อกวยอะครับก็ยังมีแบบ เป็นพระเครื่องที่มีผสมหงพลายของปู่ทิมด้วยนะ นี่ครับ นี่ครับพี่ ด้ามนี้นะพี่นะด้ามนี้มาเอา700 บาทครับพี่รวมส่งให้ทุกกรณีนะ700 บาทครับจะปลายทางหรือว่าเงินสดผมรวมส่งให้ครับ นี่ครับมีหลวงปู่ทิมครับ700 บาทครับพี่700 บาทครับพี่น่าใช้นะพี่เนี่ยน่าจะหัวก็เรียกอย่างแบบนี้หัวปลดนะมีหัวปลดอย่างแบบนี้ครับพี่ นี่ครับ หลวงปู่ทิมวรหารไร่ครับมีดตีนะพี่นะ นี่ครับ700 บาทจ้ะพี่700 บาทนะจ๊ะเดี๋ยวมาดูกันต่อนะพี่เนาะ ผมมีหลวงพ่อเงินครับทองเกล็ดกระดี่เต็มเลยพี่ สวยสวย เห็นไหมเนี่ยฮะ นี่ครับพี่ พี่ดูดิ ตามซอกตามอะไรเห็นไหม นี่ฮะซองทองเกล็ดกระดี่ นี่ครับพี่ นี่ น้ำทองวิ่งเต็มเลยเนี่ยทองเกล็ดกระดี่เนี่ยพี่ นี่ครับพี่พิมพ์ขี้ตานะ ยิ้มหวานๆนะพี่ นะครับ แป๊บนะครับพี่เดี๋ยวขยับไฟหน่อยไฟมันส่อง นี่เห็นไหม วิ่งเต็มองค์พระเลยน้ำทองอะทองเกล็ดกระดีแบบนี้พี่ นี่ครับพี่ นี่ครับ600 บาทจ้ะพี่600 บาทนะรวมส่งให้เลยแล้วผมมีวัดปากน้ำหนึ่งได้มาใหม่ ครับเลกเกอร์ นี่ครับพี่ เลี่ยมเก่าๆแบบนี้ครับพี่แล้วเคลือบเลกเกอร์ นี่ครับพี่ สมเด็จวัดปากน้ำครับ นี่ครับพี่600 บาทจ้ะพี่600 บาทจ้ะพี่จ๋า600 บาทนะจ๊ะพี่จ๋า ไปทางทุกรายการนะครับบวก50 บาทนะ นี่หลวงพ่อเดิมพี่ชัยวัดหลวงพ่อเดิมโคตรน่าใช้เลย นี่ครับพระชัยวัดหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อเดิมเขาจะมีกิ่งด้วยนะพี่นะมีพระกริ่งพระชัยวัด พี่ลองไปดูข้อมูลใน Google ได้ครับพี่ บางคนไม่เคยเห็นไง มีครับพี่ นี่ครับ นี่พระชัยวัดความเก่า น้ำทองยังมีวิ่งเลยพี่ยังมีความเก่าให้เห็นด้วย นี่ครับ นี่ครับ นี่พี่ พระชัยวัดหลวงพ่อเดิมน่าใช้มากเลย น่าขึ้นคอมากเลยพี่นี่ครับ หลวงพ่อเดิมวัดหลวงโพ พระชัยวัดนี่ครับพี่600 บาทจ้ะพี่จ๋า600 บาท600 บาทนะพี่นะ มีเครื่องรางอีกครับพี่นี่ครับพี่เขาเรียกว่าครดนะพี่นะครดหลวงพ่อปานนี่ครับพี่ นี่ครับครดหลวงพ่อปานวัดบางกระสอบ นี่ครับพี่ ดำปึ๊ดเลย องค์คดหลวงพ่อปานวัดบางกระสอบครับพี่ นี่ครับ นี่ครับพี่600 บาทนะพี่600 บาทครับน่าใช้มาก600 บาทจ้ะ รวมส่งให้เลย อุ้ยไม่ได้องค์นี้ไม่ได้พี่600 บาทครับบวกไปทาง50 บาท นะพี่นะ องค์คดหลวงพ่อปานครับหายากสุดๆ อันนี้ครับพี่ นี่น่าใช้เก่าๆแบบนี้เลยพี่ พระกิ่งหลวงพ่อจาดนะ นี่ ความเก่าความเก่านี่ครับพี่ น้องยันอุ พระกิ่งหลวงพ่อจาดครับพี่ นี่ครับ 600 บาทพี่600 บาทจ้ะ พระกิ่งหลวงพ่อจาด600ครับพี่ นี่ฮะ พระเงินพิมพ์คิดตากระเช้าเงิน นี่ครับพี่ หลวงพ่อเงินพิมพ์คิดตากระเช้าเงิน นี่ครับผมเอาไม่แพงนะพี่ผมเอา900 1,500ผมไม่ขายเพราะว่า ผมเหมาเขามาได้ถูกกว่า 1,500ก็เลยขาย900ได้พิมพ์คิดตา1 2 3 4ชายจีวรคว่ำ นี่ เก่าๆแบบนี้เลยพี่ นี่ครับ เลี่ยมเงินนะพี่ เลี่ยมเงินครับ นี่ผมเอา900 บาท เลี่ยมเงินกระเช้าเงินพี่900 บาทสุดคุ้มเลย นี่ครับ900จ้ะพี่ แล้วนี่ครับ พระรอดกุวัดมหาวันพิมพ์ใหญ่ มีเส้นน้ำตก นี่เส้นน้ำตก3 เส้นพี่เห็นไหม ตามพิมพ์ก็เลยครับนี่ฮะ นี่ครับ พระรอดกูวัดมหาวันพิมพ์ใหญ่ครับพี่600 บาทจ้ะพี่จ๋า600 บาทจ้ะพี่600 บาทนะ นี่ครับหลวงปู่ทวดปี24นี่ครับเลี่ยมเงินนะพี่ นี่จับเงิน ผมเอา900 บาทครับพี่ เอา900 บาท หลวงปู่ทวดปี24เลี่ยมเงินครับฮักเอาผมเอา900 บาท นี่ครับ นี่เลี่ยมเงินพี่ เอา900 บาทจ้ะพี่900ครับ นี่ครับพระปิดตาหลวงพ่อเชยวัดบางกระสอบ ใช่วะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นั่นหลวงพ่อป่าบางกระสอบคือว่าปิดตาหลวงพ่อเชยแล้วกันนะพี่เนาะ นี่ครับ สวยงามเก่ามาก เล่มวินเทจ นี่ครับรอยลงหลัก นี่พี่600 บาทจ้ะ600 บาท แล้วมีครับหลวงพ่อปาน ขี้ไก่3 เส้น แบบนี้ครับ นี่ครับหลวงพ่อปานครับ600 บาทจ้ะพี่จ๋า600 บาทนะครับพี่ EP นี้ผมต้องกราบสวัสดีนะครับ 0947570556 ชอบองค์ไหนโทรมาแอดไลน์มานะครับ